สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านครับผม วันนี้ <coughs> วีจะพามาชม กบกบกบครับผม กบเลี้ยงครับ นี่กบนี้วีวีเลี้ยงไว้เองนะครับเนาะ ตอนนี้มันตัวไม่ค่อยใหญ่เพราะว่า มันเป็นฤดูหนาวครับ กบมันจะจำศีลครับแต่วันนี้ วี สงสารนะครับผมเลย ล้างบ่อกบนะครับเนาะเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับผม กบ แต่ ตัวกบตัวไม่ใหญ่ครับเหลือประมาณประมาณสักประมาณ ยี่สิบกว่าตัวครับ เลี้ยง เลี้ยงไว้กินนะครับเนาะแต่ไม่กล้ากินครับสงสารมันครับผมเพื่อนๆนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะให้ Wee Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปล้างบ่อกบครับผม นี่ครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะตัวเล็กนะครับอ้วนอ้วนครับผม เลี้ยงมาได้ประมาณสัก สี่ถึงห้าเดือนแล้วครับ แต่ช่วงนี้ กบจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับเพราะว่าเป็น ฤดูหนาวนะครับเนาะ นี่ครับฤดูหนาวนี้กบจะจำศีลครับ ใครอย่าไปแย่กบนะครับ ในฤดูหนาวครับผมให้กบได้จำศีลบ้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ครับ นี่ครับ ตัวอ้วนนะสงสัยจะเป็นตัวเมียครับผมนั่นครับเพื่อนๆนั่นตัวเมียครับ วีเดานะครับผม <laughs> เดาเอาว่าเป็นตัวเมียครับแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับผม นี่ครับ กบนะครับผม อันนี้กบนะครับไม่ใช่คางคกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ วันนี้ได้มาล้างบ่อกบให้นะครับผม เพราะว่ามันสกปรกครับ นานๆทีจะล้างให้มันครับเพราะว่า เราจะจำศีลเอาเราออกมาทำไม นะครับมันบอกว่าอย่างนี้นะครับ <laughs> ไอ้บางตัวจำศีลก็ บางตัวจำศีลก็ นะครับ ท่อง ท่องบทสวดไปได้ครึ่งตอนครับ พอวีไปปลุกมัน มันก็ตื่นขึ้นมาครับผมตอนนี้ว่าลืมบทสวดครับผมมันบอกว่ากบเลยบอกว่าต้องกลับไปท่องใหม่ต้องกลับไปท่องใหม่มันบอกแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสนุกสนานนะครับผมล้างบ่อกบนะครับ อืม นี่ครับใครที่ชอบทานกบนะครับผม นะครับ ตาแป๋วเลยครับนี่ครับ นี่ครับผม อับอับหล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 ับมันบอกว่าหลบ ไอ้ตัวนี้บอกว่าหลบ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 ครับตัวนี้ครับ มาแล้ว <laughs> บอกแล้วนี่ครับไอ้ตัวนี้พองตัวสู้เลยครับ ตัวนี้พองตัวจะสู้เลยครับ มาสิเดี๋ยวกระโดดงับเลยครับผม <laughs> <laughs> ตัวนี้บอกว่าจะกระโดดงับนะครับ นี่ครับเป็นกบเลี้ยงบ้านบีเองนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ ใครอยากเลี้ยงกบก็เลี้ยงได้ครับผมเลี้ยงไม่ยากนะครับนะ ถึงฤดูหนาวก็ มันจะจำศีลครับไม่ค่อยกินอาหารนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม มันบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้มันจะหลบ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 แล้ว หลบเป็นไหนครับผม ตัวอ้วนใส่เลยครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ตัวอ้วนเข้าใส่นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม มีประมาณอยู่ประมาณเกือบสามสิบตัวครับที่ในนี้ครับผม นะครับเพื่อนๆ ใครสนใจอยากเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงไม่ยากนะครับผม ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเนาะ ให้วีได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้มาดูกันนะครับเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับผมขอบคุณกำลังใจดีๆครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับผมต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ